หลังจากจบภารกิจกับสโมสรครับผมไม่สามารถพาเบอร์ลี่ขึ้นได้ถึงแชมป์แต่ในตอนนี้ครับมีภารกิจใหญ่กว่านั้นครับผมคือฟุตบอลทีมชาติและเป็นฟุตบอลโลก Men International ครับแปลตรงๆกูจะแปลว่าอะไรดีฟุตบอลถ้วยผู้ชายนานาชาติเหรอ อย่างเหี้ยเลยและสายของเราครับผมมีเยอรมันกาน่าและนอร์เวย์ครับผมและในเกมแรกครับเราจะพบกับกาน่าทีมที่ชื่อชั้นน่าจะต่ำที่สุดในกลุ่มส่วนสิบเอ็ดตัวจริงของทีมเราคีเลียนเอ็มบัปเป้มาแล้ว ช่วง friendly match กูไม่ได้เจอมึงเลยลืมบอกไปเป้าหมายของผมกับทีมชาติฝรั่งเศส กูต้องการเป็นแชมป์โลก ตัวนี้สวัสดีป่ะมามามา มึงกินได้ แล้วโดนหวดก่อนเลยโอ้โหปาเต้ ดูดิแค่แปรปุ๊บโอ้โห พับเพียบเลยเฮียโดนบอลสวนระวังระวังระวัง แล้วสวนสวยด้วยกาหน้า ระวังเอ้ยเฮ้ยโดนดิโดนดิ สวยแล้วสวยแล้วแล้วโอ้โห มึงรอจุดทูปเทียนอย่างเดียวเลย แม่งไม่ขยับเลยสวย นั่นแหละให้ประธานประธานแทงต่อสวยครับผมแล้วตูรัมตูรัมด้วยสายติเซฟโอ้โหซิกี้ เห็นแล้วเบ้เบ้วิ่งเลยเบ้ นี่ไงแล้วข้ามมาที่คีเลียนเอ็มบัปเป้พักแล้ววอลเล่โอ้โหแฮนด์บอลหรือเปล่า ทีโอไม่มีตัว สวย เสาสองมาเสาแรกนี่ไงกวยติ๋มแล้วติเซฟโอ้โห เหมือนมันไต่แข้งอะมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ สวยครับกวยโอ้ย แล้วได้มองด้วย จะเหนียวไปไหนเนี่ย มามาตรงไหนก็ได้ครับเลือกเลยครับเดมเบเล่ เอาอย่างนี้กวยตินได้ขึ้นด้วยแล้วเซฟอีกแล้วยังไม่ออกไม่ออกสวยตุลำ มานี่มานี่มานี่ มาดิมาดิ แล้วลูกเก่งกวยตินใส่ก้อยแล้วโอ้โห สวย เบ้เบ้เอาเบ้นี่ไง เอ็มบัปเป้ได้อยู่โอ้โหแข็งโป๊ก สวย เอ้ย กูทับกับพี่เบ้กูขอโทษโอ้เราก็ใจตรงกันไอ้ที่ซุปตามันก็ประมาณนี้แหละ แล้วประตูเขามาเหนียวซะด้วยเกมนี้ ลำบากเลยครับเฮ้ยแล้วช่องโอเคโอ้โหที่โอเนส ไม่ได้มึงอะโดนแน่นอนจังหวะเมื่อกี้ เอ็นดอเบเล่ไม่ใช่ นั่นแหละแล้วสวยได้อยู่โอ้โห อือหือเฮ้ยโอกาสมันเยอะมากเลยนะแต่ประตูเซฟครับผมพี่เบ้ก็ยังหาพื้นที่เล่นไม่ได้ครับไม่ค่อยได้มา friendly match ด้วยกันด้วยมั้งก็เลยยังดูตะกุกตะกักครับ พี่เบ้เข้าใน ไม่ได้ละไม่ได้ละ พี่เบ้ไม่มาแล้วกดเล่เลยกวยตินโอ้โห เฮ้ยประตูตัวนี้เหนียวอ่ะ ได้ไหม ได้แล้วนี่ไงไม่ได้ สวย แล้วเรียบร้อยโอ้โห มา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  นี่แล้วเราแตะแตะแล้วเสาสอง ไม่ครับนี่ไงแล้วได้มองด้วยโอ้โหซาลิบา ยังไม่เข้าอีกเหรอแล้วได้มงเน่งๆเลยอือออกแล้วกรอบ ไปแล้วครับคีเลียนเอ็มบัปเป้ มีตัว support ไหม support พี่เบ้เขาหน่อย นั่นแหละพลิกแล้วใส่เลยแล้วใส่ซ้าย โอ้โหเกมแล้วมันแน่นไป ผมขอข้างในตรงนี้ได้ปะ มันเน้นๆเลยเนี่ย นี่แหละกวยตีนได้ขึ้นแล้วโอ้โหใหญ่แล้วเจอใหญ่กว่า เฮ้ยได้ อ่าโทษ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 ผมไปเรียกบอลสวยเบ้เบ้ เบ้เลยไง ไม่ได้วะเบ้ซัดเบ้ซัดขวาแล้วเรียบร้อย ไอ้เชี่ย จังหวะแรกของประธานครับผมแล้วได้เลยไม่มีบทบาทในเกมเลยครับประธานเบ้เนี่ยบทบาทครั้งแรกเลยด้วยมั้งแล้วได้ซัดแบบนิ่มๆเสียบมุมไปเลย เอาว่ะสวมหมายเลขเจ็ดด้วยไอดอลของเขาคืออารอนเลนนอน <laughs> ไกเหี้ยแล้วภาพจำ friendly match ผมมีเยอะมากเลยนะ <laughs> ที่กินรับห่วยๆตอนนี้เป็นกูดุสที่ตอน friendly match เล่นเป็นแบ็คขวาครับผมแล้วมาแล้วสวย เห็นแล้วประธานประธานผมยกแล้ว แล้วได้ที่เดมเบเล่ ประธานเบ้ได้อยู่แล้ว ใต้ฟาวครับผมโอ้โหแต่ระยะไกลไปหน่อยบอกว่าไกลก็จริงนะแต่มันดูแล้วมันได้เสียวว่ะเอาตรงนี้ได้ไหมแล้วก็อย่างนี้เลย นักเคิลบอลใส่ซ้าย บอลได้ลุ้นมันๆอย่างนี้นี่เอง บัวนี่ โยก มาดิโอ้โหแฮนด์บอลแล้วระยะนี้ โอ้โห วอร์มเลยกูวอร์มท่าดีใจก่อน โอ้โอ้กูก็วอร์มท่าดีใจแล้วประธานเป็นคนยิงครับผมประธานกดลูกที่สองไม่ได้โอ้ระยะไกลสึกเป็นกูติดติดนั่นแหละ ให้เขาครองบอลไปไม่เป็นไรอย่าให้เข้าใน เรียบร้อยโอ้โห ประตูชัยนาทีที่หกสิบครับผมจากประธานเคเรียมเอ็มบัปเบ้เรายังต้องปรับอีกหน่อยว่ะผมรู้สึกผมเล่นกับทีมผมช้ามากเลยอะแต่ยังพอมีเวลานะผมอยากเข้าถึงรอบชิงและผมว่ามันเป็นไปได้ครับดูโอกาสจบดีล่อไปสิบสี่ครั้งแต่ได้มาแค่ลูกเดียวจะโทษว่ากองหน้าไม่คมไม่ได้นะประตูแม่งเหนียวเกมแรกชนะอย่างนี้ขึ้นเป็นอันดับสองว่าเยอรมันชนะนอร์เวย์ครับผมด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองเขายิงไปสองไงเสียลูกหนึ่งเกมต่อไปเราจะเจอกับนอร์เวย์ครับทีมอันดับสามที่ยังไม่มีคะแนนต้องซัดทั้งฮาแลนด์ทั้งโอเดการ์ด ดีนะว่าหน่วยการ์ดไม่มีครับผม <laughs> แต่มีกูเหนื่อยอีกสิบเอ็ดตัวจริงเกมกับนอร์เวย์ครับผมมาจากเกมที่แล้วเลยสามแต้มจากเกมแรกเหมือนจะเบานะเกมนี้ แต่นอร์เวย์เขายังไม่มีแต้มเลยนี่แหละปัญหาครับผมแล้วโอเดการ์ดกัปตันทีมฮาแลนด์หน้าเป้า ตรงกลางครับตรงกลาง ฟันเดอร์เบิร์ก โอ้โหเพื่อนเก่านี่หว่า โอเคได้แล้วสวย ได้ไหมจิโอกัปตันนั่นแหละเบ้วิ่งเบ้วิ่ง นั่นแหละคีเลียนไปครับผมแล้วสวยเลยเอ็มบัปเป้คนเดียว คีเลียนเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้แล้วเอ็มบัปเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ยังไง quedtin quedtin ยัดเลย <laughs> แล้วมาท่านี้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 ไม่ได้ใช้นาน เอ้า โอ้ ไอ้เหี้ยก็อุตส่าห์กดท่าเบ่งกล้าม ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้ประตูครับแล้วดูบับเบ้ชนไม่เข้าให้มา quedtin จับแล้วซัดเลย ของบอลนานซะด้วยคัมเบ้ โดนใส่เขาที นั่นแหละย้อนหลังได้อยู่ ยังไงแล้วซ้ายซ้ายก็ได้สวย สวยแล้วได้ทัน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  ระวังเอลิง สวยครับผมโอ้โหฮาแลนด์ต้องลงต่ำแค่ไหนอะคิดเอาแล้วกัน quedtin เฮ้ยลองฟาว เฮ้ยแล้วโอเค เอารักษาสกอร์ก่อนระวังครับระวังครับ สวยครับ จานจานมันเลยแล้วเปล่า ระวังระวังระวังนั่นแหละ ชิดสวยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดินชิดเดินชิดเดินชิดสวยพี่นั่นแหละ โอ้โหมันกระคองมาสวยใส่แม่งเลยแล้วไปยังไงกรรมการเรียบร้อยครับผมครึ่งแรกโอ้โหต้องแย่งบอลให้ได้อะถึงจะเป่าจบกองจับไปที่ quedtin เลยครับผมประตูแรกของตัวเองกับทัวร์นาเมนต์ใหญ่ทีมชาติกับสโมสรนี่โคตรต่างครับแล้วอุ้ยเอ็มบัปเป้ สวยแล้ว quedtin quedtin อ้ายได้อยู่ อุ้ยที่บอลที่บอลที่บอลจัน คีเลียนเอ็มบัปเป้ยกสวยครับผม quedtin พักก่อนแล้ววันเล่ด้วยซ้ายอู้ เลยบัปเป้วิ่งบัปเป้วิ่ง สวยพี่ไปพี่ไปที่นั่นแหละแล้วนี่ไงด้วยซ้ายโอ้โห โอ้ยแม่งเด้งกลับมาแฮนด์บอลอีก สวยครับ quedtin เออช้า นี่เรายังช้ากับบอลระดับชาติอยู่อีกเหรอวะ ถ้าเป็นบอลถ้วยโดนกูแล้วอืมบอลลีกก็ไม่ใช่บอลถ้วยเอาแล้ว ฟาวเหรอ โอ้โหแล้วระยะนี้ แล้วนี่ไง โอ้โหฟาวอะไรยังไม่รู้เลยครับแล้วฮาแลนด์ ดูครับซ้ายของเอลิงฮาแลนด์แล้วกำแพงไม่โดด เอ็มบัปเป้ประธานไปเอง คีเลียนเอ็มบัปเป้ขึ้นบนไม่โอ้สวยแล้วได้จบด้วยซ้าย ไม่เข้าได้ไงตุลัม พาไปแล้วพาไปแล้วคีเลียนยกนั่นแหละไปเอ็มบัปเป้พลิก ยังไงใส่เองใส่เองติดบล็อก ลูกเตะมุมยกมาเสาแรกอย่างนี้ quedtin ได้ขึ้นด้วย สวยมากเอ็มบัปเป้แล้ว quedtin เคลื่อน รออยู่ ไป ได้เดเมเล่ มึงทั้งเบเบ้เล่เล่ทั้งนั้นเลย สวย quedtin แล้วคัดมาแล้วได้จบติดบล็อกโอ้โห มานี่มานี่ อุ้ยโอ้โหลั่นโอ้โห quedtin ไอ อะไรวะกาบพลิกแล้วจ่ายซะหน่อย โอเค มันไม่น่าจะจบอย่างนี้เลยปะวะ อืมสวยแล้วครับสวยแล้ว กรรมการไม่เป่าด้วย สวยแล้วฮาแลนด์ฮาแลนด์ฮาแลนด์ดวลกับสวยเอ้ยเอ้ยระวัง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 ครับระวังครับแล้วโอเคเซฟ อืมทำไมเราเจ็บครบแล้ว อ้ายเฮ้ยกูจับบอลเบ้า คือผมมอง minimap แม่งข้างล่างขวามันมีไงกาแบบจับแล้ววางเลยเกมกับเยอรมันหลุดเป็นสำรองแล้วไม่มีให้ training ด้วยเอ้ยทีมชาติไม่มี training โอ้โห ชิบหายแล้วมันเกมสำคัญด้วยและล่าสุดเขาชนะกาหน้ามา สามสอง คือเราเสมอเราผ่านเป็นที่สองแน่นอนครับผมห้ามแพ้แค่นั้นพอก่อนตอนนี้ หนึ่งศูนย์ ของฝรั่งเศสครับผมจากทางด้านของปีกซ้ายตั้งแต่นาทีที่หนึ่งผมลงแทนเอ็นคุนคูครับผมที่จริงเอ็นคุนคูมาเล่นหน้าเป้าได้ไม่ใช่เหรอทำไมไม่จับเอ็มบัปเป้ไปเล่นซ้ายนะแล้วก็เอ็นกูหน้าเป้าเนี่ยผมแทงได้ทั้งสามจุดเลยตอนนี้ระวังโอ้โหเรือลอยซาเน่มาครบเลยนี่หว่า ได้แล้ว สวยนะยกได้ป่ะยกได้ป่ะไม่ได้ว่ะ ไปจังหวะเดียวสวยครับแล้วไปเลยเคียนตัวซ้ายตัวซ้ายไปไม่ได้แล้ว ออกมาอือสวยจัด ขวาเติมสุด โอ้โหแล้วสอดของ quedtin สอดของ quedtin เนี่ยจังหวะมาแล้วโอ้โหวิ่งสอดอย่างงามครับผมแล้วปั่นด้วยขวา ถ้าเต็มข้อออกไปแน่กูว่าครับเลยปั่นใจปั่นแล้ว เกือบออกเหมือนกันนะบากูนี่ใครวะไม่รู้จักวะเฮ้ย ได้แล้วสวยแล้วเอ้ากูล่วงเกิดอะไรขึ้น แล้วเขาเจ็บด้วย โอ้ยชีวิตกูไม่เจ็บเองก็ทำคนอื่นเจ็บโอ้แล้วมาแล้ว มาแล้วเดมเบเล่อุ้ย support ไม่ทัน นี่ไงแล้วโอ้ย <laughs> โดนสิครับเฮ้ยได้นะ เฮ้ยทัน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 สวยคุณเด้คุณเด้แล้วโอเค ได้ไหมอุ้ยปล่อยมันตกได้อยู่สวย มาดิ โอ้โห คอแทบหัก อ้ายหนักจัดแล้วแทงสวยครับผมแล้วนี่ซัดติดบล็อกดูมันเข้ากู แต่หลบแล้วหัวฟาดเลยครับ quedtin โอ้โหผมนี่บอกเลยครับว่า I can live I can fly นั่นแหละเข้าไม่ได้แล้วเข้าตรงกลางไม่ได้แล้ว โอเค สองต่อศูนย์ครับผมประตูที่สองจากพอ quedtin ทำได้ครับผมพาฝรั่งเศสผ่านเข้ารอบต่อไปในฐานะแชมป์กลุ่มผมพึงพอใจเพิ่มมาสิบห้าครับแต่ยังไม่ได้เป็นตัวจริงอย่างนี้รอบต่อไปกูก็ไม่ได้ตัวจริงใช่ไหม สรุปกลุ่มของเราครับผมอันดับหนึ่งเป็นฝรั่งเศสอันดับสองเป็นเยอรมันและอันดับสามเป็นกาหน้านอร์เวย์แพ้กาหน้าว่ะแล้วกูไปหลุดเสมอได้ไงครับแล้ว รอบต่อไปเจอกับเนเธอร์แลนด์ top ดาวซัลโวของรายการฟุตบอลโลกครับเป็นทางด้านของอัลเบลหลุยครับของสเปนหกประตูจากสามเกม quedtin เพิ่งยิงไปลูกเดียวไม่น่ามีชื่อนะใช่ด้วยครับผมคนที่มีเป็น quedtin อ๋อกูกดไปสองแล้ววะจากสามเกมครับอยู่อันดับที่ยี่สิบเอ็ดตอนนี้เป้าหมายเรายิ่งชัดขึ้นแล้วนะทุกคนรอบสิบหกรอบแปดแล้วก็รอบสี่ใช่ปะเป้าหมายของเราคือรอบชิงครับผมแล้วก็ต้องเป็นแชมป์ให้ได้เพราะมันคือฟุตบอลโลกครั้งแรกของ quedtin และก็เป็นครั้งสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ครับถ้าชอบฝากกดไลค์ครับคอมเมนต์พูดคุยชอบมากๆ subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของเจ้าหนูพอล quedtin คลิปของเราครับผมจะมาทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์นะครับผมส่วนสัปดาห์นี้ที่จะลงอาจจะสั้นหน่อยนะครับเพราะผมต้องไปต่างจังหวัดครับผมไปตรุษจีนหนึ่งสัปดาห์เต็มๆเจอกันใหม่พันหน้าครับผมสวัสดีครับ